วัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ ในคลิปนี้ก็มีสิ่งดีๆมาบอกครับกับ Shopee MID MONTH SALE นะครับ โปรวันที่ สิบห้า โค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าดังเพียง หนึ่ง บาทครับช็อปได้คุ้มสุดถูกที่สุดในวันนี้กับ Shopee MID MONTH SALE รวมทุกโปรโมชั่นโดนใจ สินค้า Flash Sale เก็บโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีขั้นต่ำช็อปเลยวันนี้ที่ Shopee นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ ในข้อมูล SAMSUNG อัปเดตเฟิร์มแวร์เพิ่ม RAM เสมือนให้กับ Galaxy A ห้าสอง S ห้า G ล่าสุดทาง SAMSUNG ก็ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ให้กับสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A ห้าสอง S ห้า G โดยมีการเพิ่ม RAM เสมือน ซึ่งคุณสมบัตินี้เรียกว่า RAM Plus โดยเป็นการใช้หน่วยความจำที่มีอยู่แล้วใน Android เอามาใช้ โดยการอัปเดตล่าสุดของ SAMSUNG ได้เพิ่มคุณสมบัติ RAM Plus ให้กับ Galaxy A ห้าสอง S ห้า G ด้วยเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน A ห้าสองแปด B X X U หนึ่ง A U H เก้า ที่กำลังเปิดตัวที่อินเดีย นอกจากการเพิ่มหน่วยความจำเสมือนถึง สี่ กิกแล้ว การอัปเดตยังช่วยปรับปรุงความเสถียรของกล้อง และความเสถียรของอุปกรณ์ด้านอื่นๆอีกด้วยครับ สำหรับผู้ใช้ Samsung Galaxy A ห้าสอง S ห้า G ในอินเดีย และประเทศอื่นที่ได้รับการอัปเดต สามารถตรวจสอบการอัปเดตได้โดยไปที่ตั้งค่า การอัปเดตซอฟต์แวร์ ดาวน์โหลด และติดตั้งได้เลยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ